ได้อยู่เอาได้อยู่แล้วกันนะคนหนึ่งอ่ะเออ
อ่า โอเคนะก็คืออย่างที่นะก็พี่เหม่งที่เคยเล่าใน อี พี เขานะว่าเขาความแรงเขาก็คือว่ามีอยู่จริงนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่การันตีนะเอาง่ายๆเลยอีกหนึ่งซามูไรดีกว่านะที่เคยผ่านการดูแลจากน้าหมูมาแล้วก็เป็นนั่นแหละนะแฮชแท็กเลยพี่คนนี้มีแต่ให้
ใช่ ใช่ ตั้งแต่แบบเบาะเลยเอาง่ายๆเลย
อืมนะตั้งแต่
ดูแลมาตั้งแต่แบบเบาะยังเกเรไม่เป็นเลย
อ่ายังไม่แจ้งเกิดจนแจ้งเกิดนะ
ใช่ใช่ใช่
นะก็ยังดูแลเสมอต้นเสมอปลายนะแล้ววันนี้มานั่งทีนะอ่ะ
ครับ อืม
เป็นไงน้องๆมาวันนี้ดีใจไหม
ดีใจมาก
เรียกเรียกเขามาปะเนี่ย
ไม่ได้เรียกเลย
นะอืม
แค่แค่บอกว่าจะมาถ่าย
อืมอ๋อนี่นะก็เป็นความที่แบบนะน้าหมูมาถ่ายนะก็เลยมาดูแลกันทั่วถึงนะเยอะมากนะโอเคครับขอบคุณพี่เม่งเดี๋ยวก็คือเดี๋ยวมากินข้าวกันนะ
ครับผมครับ ไปนะ
ครับผมเพื่อนอืม
นะ
มึงไม่ได้หกล้มนะ
อืม
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
โอ้โหใส่แว่น
มึงทำไมมึงนี่มัน
โอ้โห